สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะพาไปเที่ยว ayutthaya กันก็คือแบบเราอยากนั่งรถไฟก็คือด้วยงบ 400 บาทของเรา เริ่มแรกก็คือเราไปซื้อตั๋วนะทุกคนก็คือ 20 บาท เพียง1ชั่วโมงเราก็ถึง ayutthaya แล้วเช่าจักรยาน 60 บาทก็คือเดินข้ามฝั่งไปก็คือแบบถึงเลย วัดแรกก็คือ Wat Yai Chai Mongkon วัดที่2จะเป็น Wat Phanan Choeng ก็คือข้างทางของเราที่แบบเราปั่นจักรยานไปคือแบบมีขายอาหารปลาเยอะมาก แล้วก็หลงทางจ้า อันดับ3 Wat Chai Watthanaram ฝั่งตรงข้ามของวัดจะมีร้านเช่าชุดไทยด้วยคือแบบใครชอบถ่ายรูปก็สามารถไปเช่าชุดไทยได้นะ อันดับ4จะเป็น Wat Tha Karong เราคือแบบที่ไปแบบน้ำขึ้นเยอะมาก ต่อเลยวัดที่5คือ Wat Phra Sri Sanphet ได้รับเป็นมรดกโลกด้วยนะ อันดับ6จะเป็น Wat Mongkhon Bophit จ้าก็คือแบบใกล้ๆกันเลย 7ก็คือ Wat Ratchaburana ก็คือแบบ สามารถปั่นจักรยานได้นะทุกคน มาต่อที่ Wat Maha That เลย Wat Maha That ก็คือเสียงพระพุทธรูปจะโดนล้อมด้วยรากต้นโพ ไปเที่ยวกันนะทุกคน